สวัสดีครับน้องๆที่ติดตามในช่อง Dog Army วันนี้เรามีเกม ที่มาแรง ในขณะนี้ ที่เล่นและสนุก ฆ่าเวลาได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับบนมือถือ Android นะครับ ชื่อว่าเกม Legend of Mushroom Rush 4 นะครับ นะสามารถไปหาโหลดกันได้ใน Play Store นะครับ กดเข้า Play Store พิมพ์เลยครับ Legend of Mushroom นะครับ อันนี้เราก็เข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับ ลักษณะตัวเกมภายในคือตัวละครของเราจะเป็นเห็ดน้อยนะครับ เริ่มแรกตัวเราก็จะกลายเป็น นักผจญภัย นะครับ นักผจญภัย แล้วเราก็มีวิวัฒนาการเป็นอาชีพนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งนักธนู นักรบ และก็นักเวทนะ ตัวนี้ของพี่ป๊อปเล่นเป็นนักเวทนะครับ ก็จะใช้อาวุธเป็นคาถาวิเศษนะครับ ก็จะมีเวทมนต์ปล่อยพลัง นะครับ ตามนี้เลย นะ เสร็จแล้วในตัวเกมก็จะมี quest ให้มากมาย ในระหว่างที่เล่น เราจะมีตะเกียงอยู่ตรงกลางนี่ ตัวตะเกียงตัวเนี้ย พอเล่นไปสักพัก มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา สามารถทำการซื้อขาย ได้เลย การซื้อขายก็จะกลายเป็นเงินที่ขึ้นมาอยู่ที่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งเงินของเกมนี้สามารถใช้เพชรซื้อได้ มันก็ สนุกดีนะครับ เรียกว่าแทบจะไม่ต้องเติมเงินเลย สำหรับเกมของค่ายนี้ ในการตั้งค่าของตัวตะเกียงวิเศษ เราสามารถตั้งขายได้ ว่าจะให้มันเลือกเป็นสินค้าทั่วไป ไอเทมเลิศหรูยอดเยี่ยมแล้วก็หายาก นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้มันก็จะขายทิ้งไปเลย แต่ถ้าเลือกขายยากหรือเหนือกว่า มันก็จะขึ้นกรอบแบบนี้ขึ้นมา เพื่อถามเราว่าเราจะยังขายไหม เกมนี้ในระหว่างที่เราไม่เล่นเนี่ยทำเป็นออฟไลน์ก็ได้นะ มันก็จะเก็บเลเวลของเราไปเรื่อยๆนะ ส่วนด้านขวาตัวเนี้ย เห็นนะก็จะมี skill แล้วก็เก็บเพชรขึ้นมาได้ระหว่างที่เล่น แล้วก็มีโหมดของ quest นะครับ รับ item กัน ได้เลย เล่นแล้วสนุกมาก นี่ตัวเห็ดผมป๊อปเล่นเป็นนักเวทนะครับ เนี่ยก็จะปล่อย item เพื่อต่อสู้ศัตรูนี่เราได้ item ใหม่เข้ามาแล้ว เป็นของหายากนะครับคาถาวิเศษกระดิ่งมารนะครับเลเวล33นี่สีเขียว เห็นลูกศรสีเขียวไหม ลูกศรสีเขียวตัวนี้ก็คือ เนี่ยเป็นของ ที่ว่ามีเลเวลมากขึ้นนะครับ กดสวมใส่เสร็จ มันก็จะสลับให้เลย พอตรงนี้ก็กลายเป็นกระดิ่งมารตัวล่างเนี่ยก็คือขายทิ้งซะ เราก็จะได้เงินขึ้นมา ตอนนี้พี่ป๊อปมีเงินที่ 235.8K แล้วนะครับ นะ ตัวนี้ เราสามารถผูก เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ มีคนขอมาเป็นเพื่อนพี่ป๊อปเนี่ย ตาหวาน กดเลยครับ นี่มีโหมดของรูเล็ตด้วยนะ กดวงล้อนำโชคเพื่อสุ่มรางวัลนะครับ นี่ ได้ item จอบมานะครับ โอ้ ผูกบัญชีก็จะได้ item เพิ่มขึ้นมาได้เพชร 1,000 เม็ดนะครับ พี่ป๊อปยังไม่ผูกก่อนนะตอนนี้นะ ในส่วนของครอบครัวตรงนี้ก็ คล้ายๆกับกริวครับ ก็เป็นตัวละครของเราเดิน เห็ดน้อยเห็ดน้อยนี่เพื่อนๆเรา โอ้โหเห็นไหมมีฮอครอบครัวด้วยฮอครอบครัวตรงนี้นี่ ช่วยเหลือครอบครัว เรากดช่วยเหลือเข้าไปนี่ เพราะมันจะมีการสร้างฟาร์มสร้างบ้านนะครับ มี warp ด้วยมี warp ด้วย battle ครอบครัว ก็ต้องใช้ item นะครับ นะแต่ item ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ นะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็จะมี item ขึ้นมาเอง เห็นไหมนี่กระดิ่งกระดิ่ง อย่างนั้นเนี่ยพี่ป๊อปก็จะไม่เลือก เพราะมันลดมากกว่าเพิ่มพี่ป๊อปขายทิ้งไปเลย นี่เขาบอกว่า quest ให้ท้าทายถ้ำมังกรน้ำแข็ง กดเข้าไปเลยครับปุ๊บ ท้าทายถ้ำมังกรน้ำแข็งต้องใช้กุญแจสีแดงเห็นไหมกดเข้าไปเลยเข้าไปเลยครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นเวลานะถ้าเราปราบ monster ได้ก่อนเวลาที่กำหนดเอาไว้เราก็จะผ่านด่านนะ ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะตัวละครของพี่ป๊อปเนี่ย ไม่ได้เติมเงินเลยนะครับ ไม่ได้เติมเงินเลยนะครับ สายฟรีเลยนะครับ ข้อแนะนำอย่างหนึ่งคือ ถ้าใน quest เนี่ยมันไม่บอกให้เรามาเข้าเนี่ย เราไม่ต้องเข้า เพื่อมาท้าทายอะไรพวกนี้เพราะว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะ เราจะไม่ได้กุญแจเท่ากับเราเสียเปล่านะครับ เงินได้ item มา เราจะดูจาก quest จากนี้ท้าทายถ้ำมังกรเนี่ยผ่าน5 ครั้ง โอเคก็ได้ item มานะครับ นี่ปราบศัตรู30 ครั้งก็คือการต่อสู้เนี่ยทั้งหมด30 ที ฆ่า monster ได้ตัว1ตัวเรียกว่า1ครั้ง เต่าขึ้นมานี่เห็นไหมเราได้ item ของเหนือชั้นสนับสนุนเต่าวิเศษเนี่ยสวมใส่เลยครับ สนับเข่า จะเห็นว่าตอนนี้ของพี่ป๊อปเนี่ย เป็น item สีม่วง เกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับเป็นของหายากตอนนี้สิ่งที่ต้องการคือของเหนือชั้นนะครับ พี่ป๊อปก็ตั้งตรงนี้นี่ ขายอย่างเดียวเลยครับ ก็เอาเงินมานะ ในโหมดนี้เรามีโหมด arena เนี่ยนะเพื่อต่อสู้กัน เดี๋ยวรับ quest ก่อน รับเพชรครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู arena กัน ใน arena ก็จะมีจัดอันดับ นะครับตอนนี้ของพี่ป๊อปอยู่ที่อันดับ 448 เราลองกดเข้าไปดูนะครับ ท้าทายไปเลยเอาไปที่อันดับ ที่ 1024 ก่อนแล้วกันลองดูที่เราสู้เขาได้ไหม ปุ๊บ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 แพ้เลยครับ เพราะของพี่ป๊อปมีแค่ 986 ลองดูใหม่นะครับ เรามาสู้กับคนนี้ดู โอ้โห item เขาเยอะแยะมากเลย ก็ยังแพ้อยู่ดีครับ ไอ้ยาพี่ป๊อปสู้ไม่ไหวเลย refresh หนึ่งครั้งนะครับจากคู่ใหม่ จะสู้ใครได้ครับ ลองดูคนนี้ โอเคพี่ป๊อปชนะครับผม เห็นไหมพลังต่อสู้ของพี่ป๊อปตอนนี้คือ 315.9K ที่เป็นรูปดาบข้างบนเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้ เราก็ต้องหาคนที่ต่ำกว่าอย่างเงี้ยพี่ป๊อปแพ้เขาแน่ๆเลยเนี่ย กด refresh หนึ่งครั้งก็จับคู่ใหม่นะครับ โอ้พี่ป๊อปสู้เขาไม่ได้สักคนเลยเนี่ย จับเขาสูงมาก สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เข้าไปยังไงก็แพ้ครับ ต้องไป up level ก่อนนะ เพราะ item เขา มี monster ด้วยเนี่ย เขามีสหายเนี่ย โอเคออกก่อน เรามาดูในหมวดของสหาย นี่เห็นไหมก็จะได้ quest มาเรื่อยๆนี่ทานดัน 8-8 เดี๋ยวนี้น้องๆลองเล่นเองก็ได้เนี่ย นี่จุดโคมไฟอัตโนมัติตอนนี้โคมไฟไม่วิ่งอัตโนมัตินะเห็นไหมครับ เนี่ย กดที่อัตโนมัติตรงนี้นะครับ กดเริ่มต้น เห็นไหมตะเกียงก็จะปล่อยควันออกมานะเรามาดูที่หมวดของสหายนี่สหาย นะครับ เริ่มแรกของน้องๆก็อาจจะมีแค่หนึ่งช่อง นะครับ ก็จะมีติดตั้งทีเดียวแล้วก็เสริมแกร่งก็คือกดเลือกเลยได้ item มา item ตรงนี้จะมาจากไหนเรามาจากที่ตรงนี้นะครับ มาที่ตรงร้านค้าครับ เห็นไหมมี skill กับสหาย เดี๋ยวพี่ป๊อปอัญเชิญมานะ ใช้ คูปองที่เป็นรูปเท้าสัตว์เนี่ยของรูปเท้าสัตว์เนี่ยพี่ป๊อปมีอยู่94ตัวเขาเรียกว่าตั๋วร่วมทางนะครับ กดเข้าไปเลย วืดเนี่ยสุ่ม item ขึ้นมาแล้ว ถ้าอยากจะสุ่มต่อก็กดสุ่มอีกไป โอเคเท่านี้ก่อนนะครับนะจะเห็นว่าตรงสหายจะมีลูกบอลแดงๆขึ้นมาสีแดงเข้าไปดู เห็นไหมจะมีเสริมแกร่งทีเดียว กดเลยครับแรกนี่ไง monster ของพี่ป๊อปเพิ่มขึ้นมาแล้ว จากเลเวล5เป็น6เพิ่มขึ้นมาแล้วจาก9เป็น10เห็นไหม เห็นไหม พี่ป๊อปก็กดติดตั้งทีเดียวไปเลยเห็นไหม ตัว monster ของเราที่เป็นสหายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาพี่ป๊อปก็จะกลายมีหอยทากมาแล้ว นี่เขาก็จะบอกรายละเอียดหอยทาก มี damage 1,167 แต่ต้องมีในส่วนของ skill ด้วยนะ เราไปดู skill บ้างไปที่ร้านค้า skill ครับ พี่ป๊อปก็มีอยู่ นี่ตัวนี้ตัว skill จะเป็นรูปสายฟ้า กดสุ่มมาเลยครับ สุ่มอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ค่อยได้ item ที่ดีเท่าไหร่ มาดู skill กดเสริมแกร่งทีเดียวนะครับ เรียบร้อยทีนี้ โอ้นี่ได้ item ใหม่ครับ มาดู ตรงนี้ก็จะเป็นด่านนะครับ ด่านตอนนี้ด่าน 10/10 แล้วเราก็เก็บ item ไปเรื่อยเป็นเกมที่เล่นแล้วเพลินดีครับน้องๆนะ ได้เพชรมาแล้ว300ครับ นี่ ธนาคารเห็ด สมุดภาพ ได้ item ขึ้นมา ทุกครั้งที่เห็นไหมเรากด เสริมอะไรพวกนี้มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าพลังต่อสู้นี่ขึ้นมา 1,000 เห็นไหม ตอนนี้พลังต่อสู้ข้างบนเนี่ยก็จะกลายเป็น 322.3K แล้วตรงนี้ ด้านกันนะครับ เล่นแล้ววางไม่ลงเลยเพลินมากเลย นี่ตรงข้างบนนี้จะมีหีบสมบัติเนี่ยกดที่หีบสมบัติเห็นไหมเวลารวบรวม ก็จะบอกรายละเอียดนะครับ60 นาทีเนี่ยได้ 1.62K 18 ชั่วโมงก็จะได้6ตะเกียง กดเข้าไปเลยก็ได้รางวัลกลับมาด้วย พอกดแล้ว หีบสมบัติก็จะหายนี่มี quest ตรงนี้นะ นี่อ๋อพี่ป๊อปผ่านด่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมดของเมื่อกี้เป็นแบบธรรมดาตอนนี้เป็นโหมดยาก 1/1 นะครับ อย่างนี้เล่นกันเพลินๆครับ อัพได้แล้วเนี่ยตรงนี้มีให้อัพเห็นไหมผ่านด่านโอ้ได้เพชรอีก300เลื่อนยศครับตอนนี้พี่ป๊อปเป็นนักเวทอยู่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเลื่อนยศกัน เลื่อนยศเป็นนักเยียวยาดวงจิตอ๋อ นักเยียวยาดวงจิตเขาบอกว่านี่จากพลังชีวิต 1,000 กลายเป็น 2,500 เลยนะ โจมตีจาก 50 เป็น 100 ป้องกันพื้นฐานเป็น 30 สุดยอดมากเลยนี่มีดวงดาวดาวรุ่งด้วยสวยงามมาก นี่ ตรงนี้พี่ป๊อปต้องเป็นเลเวล 45 ก่อนถึงจะได้พลังตัวนี้ นี่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ยอดเลยแม่ เล่นแล้วเพลินมาก ด้านขวาตรงนี้เหรออยู่นะด้านขวา ด้านขวาก็จะมี ให้เราเลือก ส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อขายของนี่ ตรงนี้ ก็จะเป็นกิจกรรม นะ กดเข้าไปเล่นได้อันนี้พี่ป๊อปกดเข้าไปเล่นหมดแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นพวกการเติมเงิน นี่ โปรแกรมจำลองเหตุ อันนี้คือเป็นเหมือน simulator ครับ จำลองว่าถ้าเราใส่พวกนี้ลงไปเนี่ยการโจมตีเราจะเป็นเท่าไหร่ เรามาลองที่เป็นการตีฝ่ากดเข้าไปด้านซ้ายก็จะเป็นรางวัล ดูนี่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  นี่ ดูพลังโจมตีสินี่คือการเล่นแบบไม่ได้เติมเงินเลยนะครับ สายฟรีชอบต้องชอบแน่นอน monster งูยักษ์นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ เห็นไหมได้เส้นมาแล้วครับ แต่ดูนี้มั่งนี่รับตะเกียงมา100 อันครับ สายฟรีน่าจะชอบกัน ด้านบนตรงนี้นี่คือแถบเลเวลนะครับ เลเวลจะ up ขึ้น จะเป็นแถบสีเขียวๆนี่ผ้ากันเปื้อนก็ได้ผ้ากันเปื้อนมา นี่เราได้เล่นรูเล็ตอีกแล้วเห็นไหม เรียกว่ากดไม่มีหยุดเลยครับ เพลินมาก เพลินเพลินเพลิน รับรางวัล โอ้โห นี่ศูนย์แก้ไขรูปลักษณ์ เราสามารถแต่งได้